คำว่ารักที่เคยมองว่าแสนงดงามกลับต้องกลายเป็นความ
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโน
เจ็บ
ก็สิบไฮโซได้ติดตามชีวิตคนดังในแวดวงเซเลบริตี้เมืองไทยมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราต้องขอต้อนรับคุณวิริยาทายาทสายการบินรอยัลแอร์ไลน์ที่เดินทางมาเมืองไทย มาเพื่อสานต่อธุรกิจหมื่นล้านของครอบครัว แหม่ทั้งสวยทั้งเก่งแบบนี้ รับรองรอยัลแอร์ไลน์ต้องแซงขึ้นเป็นสายการบินอันดับหนึ่งแน่นอนค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่จะมีเจ้านายทั้งสวยทั้งเก่งโปรไฟล์เลิศๆแบบคุณวิริยาค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
เจ้านายสวยๆแบบนี้คุณพงศธรรู้สึกลำบากใจอะไรบ้างไหมคะ
อืมผมโฟกัสที่เรื่องงานมากกว่านะครับ
ไม่รู้ว่าปากแข็งหรือว่าใจแข็งกันแน่นะคะ เพราะข่าวว่าหนุ่มโสดในฝันของเราคนนี้ไม่ได้โสดแล้วล่ะค่ะ สาวๆเตรียมเช็ดน้ำตารอกันได้เลย แหมพูดไปก็อิจฉาสาวที่โชคดี ที่กุมหัวใจคุณพงศธรไว้ได้นะคะ โอ้โหอกหักกันทั้งเมืองเลยค่ะคุณจะรออะไร
หอมจังเลย โหแม่ ซื้อของมากกว่าทุกวันเลยนะครับ
ใช่จ้ะก็ได้ลูกค้าใหม่เพิ่มมาเมื่อวานแม่ก็เลยต้องไปซื้อปิ่นโตก็เลยได้เรื่องเลย แต่จะว่าไปเมื่อวานเนี้ยถ้าไม่ได้แม่หนูคนนั้นเนี่ยนะแม่ต้องแย่แน่ๆเลย
เอ๊ะ ผมชักอยากเห็นแม่หนูคนดีของแม่แล้วล่ะสิ ถ้าผมเจอนะผมจะกราบงามๆนักสามทีเลยครับเพื่อเป็นการตอบแทน
อื มคิดเล่นนะเราเนี่ย นี่ ถ้าอย่างนั้นเอากับข้าวแม่เนี่ยไปกินที่ทำงานไหมเดี๋ยวแม่จัดให้
ไม่เป็นไรครับแม่ เดี๋ยวผมไปหาอะไรกินง่ายๆกับเพื่อนดีกว่า
ตี ตีอยู่ที่อู่อ่ะอย่าเที่ยวเดินไปไหนมาไหนล่ะ
แม่ แม่พูดเหมือนผมเป็นเด็กจะไปวิ่งเล่นโซนที่บริษัทงั้นแหละ ผมเป็นวิศวกรนะครับ
เราอยู่ที่ของเราเขาอยู่ที่ของเขา
ไอ้เขานี้ ใครเหรอครับ
ไม่มีอะไรหรอกลูกไปไปทำงานได้แล้วเดี๋ยวไปสายไปเร็ว
โอเคฮะ
ไป
เออแม่ครับ เดี๋ยวตอนเย็นตี้กลับมาแล้วเนี่ย จะไปส่งปิ่นโตให้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ อืม อืม
อืมไปขับรถดีๆนะ
ครับ
ขออย่าให้เจอกันเลย
คุณไม่ควรตามใจปล่อยให้ไปทำงานกับพงศธร
ใครจะไปขัดใจยายวิวได้คุณเองก็รู้
แต่ฉันไม่ไว้ใจในพงศธร เกิดมันคิดจะจับลูกเราขึ้นมาก็เข้าทางมาเลยสิ
คุณคิดมากนะ นี่ ดูละครมากไปหรือเปล่า พงศธรเนี่ยเขามีคนรักแล้วนะเขามาเปิดตัวแล้วนี่นะ
มีแล้วก็เลิกได้ เจอของใหม่ดีกว่าของเก่าทำไมมันจะไม่เอา คุณเองก็น่าจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีกว่าใคร
จะพูดทับพูดถมขุดเรื่องเก่ามาพูดทำไม
ไปกันหรือยังคะคุณพ่อ
จะรีบไปทำงานหรือไปทำอะไรกันแน่
มีปัญหาอะไรกันเหรอคะ
ก็แม่แก เขาอยากให้แกเปลี่ยนการเรียนงานไปสายงานอื่น
เพิ่งรู้นะคะ ว่าคุณแม่ยุ่งเรื่องงานด้วย
ดูสิคะคุณ
งั้นวิวไปก่อนนะคะคุณพ่อ เดี๋ยวเจอกันที่บริษัทค่ะ
นี่คุณ จะไปบ่นยายวิวทำไม ยายวิวทำงานน่ะดีแล้วนะผมกลัวแกจะไม่ทำมันจะวุ่นกันใหญ่นะคุณ
แต่ฉันเป็นแม่ยายวิวนะ ฉันเห็นอะไรที่มันไม่เข้าท่าเข้าทาง ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะสั่งสอนนะ
ก็เพลาๆลงบ้างก็ได้นะ เห็นบ่นตั้งแต่สาวยัน ผมไปทำงานดีกว่านะ
คุณกรณ์ คุณกรณ์ เมื่อกี้คุณจะพูดว่าอะไรน่ะ เฮ้ย ลูกมันก็เหมือนพ่อ ชอบของต่ำเหมือนกันทั้งพ่อทั้งลูก
คุณหนูครับ เดี๋ยวผมไปซื้อให้ก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรจ้ะกาแฟฉันน่ะมันเรื่องมากมีนู่นมีนี่มีนั่นคนอื่นเขาจำไม่ได้หรอก
ซื้อให้แกแล้วเฟรปปูชิโน่ non whip non fap extra shot โอเคเปล่า เดี๋ยวกลับไปก็ได้กินแล้วเนี่ย เออเออรอแป๊บนึงนะ แค่นี้ก่อนนะแก ขอโทษนะคะ
เดินยังไงไม่ดูคน คุณ จำฉันได้นี่
จำได้ค่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
ขอโทษก็เก็บแก้วเธอสิ มัวแต่มองของสูง หัดมองของต่ำๆบ้างก็ดีนะ
แล้วคุณแน่ใจเหรอ ว่าฉันกับเขาเกี่ยวข้องกันแค่เรื่องงาน
นิสาไว้ใจคุณพงศธรค่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่ใช่คู่แข่งที่น่ากลัวเลยสักนิดเดียว
รถจักรยานยนต์ ยามาฮ่า แกรนด์ฟิลาโน
จะนานเพียงไหน แค้นจะตามเธอไปเหมือนเงา